เสี่ยชู
คุณมาได้ยังไง
มีกูบอกผม ผมยื่นขอไปอิซายาแล้วว่ามีโอกาสไปราชการอะไรไหม แต่มันไม่ได้
คุณคิดอะไรของคุณ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ไปเป็นเพื่อนคุณไม่ได้ ขอโทษนะ
มีอะไรต้องขอโทษล่ะ ฉันก็เป็นทหาร ฉันเข้าใจ ดังนั้น ฉันถึงไม่ให้มีกูบอกคุณ ฉันกลัวคุณจะเสียใจ วันนี้คุณมาได้ แถมยังพูดแบบเมื่อกี้กับฉัน มันก็พอแล้ว
จริงสิ พอคุณไปถึงแล้วจะมีคนชื่อมาฮาดีมารับคุณ เขาเป็นเพื่อนผมที่อิซายา ตอนนี้เป็นตำรวจท้องถิ่น เรื่องพ่อคุณเขาคงพอช่วยอะไรได้บ้าง พอคุณไปถึงแล้วมีอะไรก็โทรหาผมนะผมจะหาทางให้ตกลงไหม
ได้ค่ะ
งั้นคุณรีบไปเถอะ
อืม
ผมไปก่อนนะ
อืม
เดินทางปลอดภัยผมต้องกลับหน่วยแล้ว
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。